สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้ดวงของคุณจะเป็นยังไงกันบ้าง มีไพ่เลือกทั้งหมด3กองนะคะ กองที่1 กองที่2 หรือกองที่3 ตั้งสมาธิและเลือกมา1กองค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่1ค่ะ เรื่องของการงาน Three of Cups นะคะ มีโอกาสเฉลิมฉลองนะคะ การงานประสบความสำเร็จมีความ happy ค่ะ เพื่อนๆ หรือว่าคนในวงสังคมนะคะ ให้การต้อนรับอย่างดีค่ะ ถ้าทำงานเนี่ยถือว่าได้รับการช่วยเหลือดีนะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะ King of Wands ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าวันนี้จะมีความโอกาสที่จะได้เงินนะคะ มาจากความสามารถของตัวเองค่ะ การเป็นผู้นำนะคะ หรือว่าอีกมุมนึงเนี่ยอาจจะมีการจัดระเบียบการเงินแล้วก็ไปในทิศทางที่ดีมากๆนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1ค่ะ Six of Pentacles ขึ้นมาในเรื่องของความรักนะคะ ความรักคนโสดค่ะ คุณเองอาจจะเจอกับคนธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ เป็นคนใจดีนะคะ มีเมตตาค่ะ ในอีกมุมนึงนะคะของคนที่มีคู่ค่ะ ถ้าเคยมีปัญหาอะไรกันนะคะ วันนี้จะมีโอกาสในการเสียสละ มีโอกาสในการคืนดีกันได้ค่ะ แต่ว่าถ้าไม่ได้มีเรื่องกันมาก่อนหน้านี้ค่ะ แปลว่าคนรักของคุณนะคะ อาจจะเสียสละทำอะไรให้กับคุณได้นะคะถือว่าเป็นความรักที่อบอุ่นจริงใจกันค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ เรื่องการงานค่ะ King of Cups ขึ้นมานะคะ บ่งบอกว่าคุณเองอาจจะเจอกับผู้ใหญ่ใจดีนะคะ หรือว่ามีเจ้านายที่เป็นสาย support หรือตัวคุณเองจะเป็นคนที่ support ให้ดีในเรื่องของการงานนะคะ ในมุมนี้เนี่ยไพ่ของ King of Cups จริงๆเป็นไพ่ที่ดีค่ะ แต่ถ้าการงานเนี่ยถ้าเราใจดีมากเกินไปก็ต้องระวังคนเอาเปรียบไว้ด้วยนะคะ ในเรื่องของการเงิน Ten of Wands ขึ้นมาค่ะ เงินก็รุ่งพุ่งแรงนะคะ แต่มันมาจากความสามารถของเรามากๆเลยค่ะ สิ่งสำคัญอย่าลืมที่จะกระจายงานแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ในเรื่องของความรักค่ะ Queen of Pentacles ขึ้นมา คนโสดคุณเองอาจจะเจอกับคนธาตุดินพฤษภกันมังกรที่มีอายุมากกว่า หรือมีฐานะที่ดีก็ได้ค่ะ บางคนอาจจะได้สายเปย์ได้นะ ในอีกมุมนึงถ้าเป็นความรักที่เป็นคนมีคู่เนี่ย แต่มองว่าความรักของคุณเนี่ยจะมีความมั่นคงค่ะ มีโอกาสอบอุ่นจริงใจหรือว่ามีความที่คนรักของคุณเตรียมของขวัญหรือว่าเตรียมที่จะดูแลคุณได้อย่างดีนะคะ ความรักของคุณไปในทางที่ดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ เรื่องการงานค่ะ Four of Pentacles ขึ้นมานะคะ วันนี้คุณเองอาจจะโฟกัสเรื่องงานเป็นพิเศษนะคะ สิ่งสำคัญเนี่ยคือคุณเหมือนแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียวไม่ยอมกระจายงานไปให้คนอื่นนะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องของความไว้ใจหรือในเรื่องในอีกมุมนึงเนี่ยอาจจะเป็นอารมณ์ของการที่เราอะค่ะไม่ไว้ใจที่จะให้คนอื่นได้เข้ามาดูแลใน part ที่เรารับผิดชอบอยู่นะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะ Nine of Wands ขึ้นมานะคะ เงินเนี่ยมาจากการทำงานการลุยการออกไปหาพบปะลูกค้าต่างๆ ถามว่าทำได้ดีไหมทำได้ดีค่ะ action ดีมากๆ มี passion ในการหาเงินนะคะ ในเรื่องของความรักค่ะ The Wheel of Fortune นะคะ ความรักของคุณนะคะสำหรับคนที่เป็นคนโสดเนี่ยโชคชะตากำลังหมุนให้คุณนะคะ ไปเจอความรักที่ดีค่ะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นชาวราศีมังกรนะคะ หรือในอีกมุมนึงค่ะ ความรักของคุณนะคะ จะเจอจากการเดินทางก็เป็นไปได้นะคะ ในส่วนของคนมีคู่ตัวของ The Wheel of Fortune บ่งบอกถึงการพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีนะคะ อยู่กันแล้วเฮงอยู่กันแล้วปังนะคะ พากันรวยพากันปังนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 ค่ะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ เขียนคอมเมนต์บอกกันอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย วันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ติดตามค่ะ เชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดี ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะไปเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ